อ่ะวันนี้นะคะ รถจอดคู่กันพอดี แปลงหน้า GR ทั้งสองคันนะคะ เริ่มที่คันนี้ไฟเนี่ยจะเป็นไฟแบบเดิมๆนะคะ อย่างนี้ ไฟเดิมตัว Fortuner Leader G จะเป็นอย่างนี้นะคะ พอทีเนี้ย พอเรา เปลี่ยนไฟเป็น LED ก้างปลาแล้ว ก็จะได้แบบนี้ มาดูกันว่า แบบไหนหล่อกว่ากัน ลูกค้าจะได้เลือกถูกว่า อยากได้ไฟเดิม หรือว่าเปลี่ยนไฟ เป็น LED ก้างปลา แบบนี้นะคะ คุณลูกค้า ให้ดูกันชัดๆเลยว่า ชอบแบบไหน นะคะ หล่อ ที่ แตกต่างกันตรงไฟนะคะ ด้านหน้าเนาะ คันนี้ แรปหลังคาสีดำแล้วทั้งคู่นะคะ ล้อแตกต่างกันด้วยนะคะ คันด้านขวาจะเป็น ลายอีกแบบหนึ่งที่เป็นล้อ 18 นิ้วนะคะ ลูกค้าอาจจะชอบลายนี้นะคะ แต่ถ้า ล้อ 20 นิ้ว ลาย เดิมๆของ ลาย Legender จะเป็นแบบนี้ แต่อัพเกรดจาก 18 นิ้วเป็น 20 นิ้ว นะคะ แบบไหนเนี่ย ลูกค้าเลือกได้นะคะ เราจัดให้ได้ทุกแบบเลยนะคะ
Wow.
ทีนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ แปลงท้ายเป็น GR แล้วทั้งสองคัน นะคะ ท้าย GR ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า หล่อๆ คันนี้ติดโลโก้แก้ว คันนี้ โลโก้เดิมๆ ไม่ใส่โลโก้แก้ว มีรายละเอียดเยอะแยะนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ย ต้องสอบถามเข้ามาว่าอยากได้แบบไหน อยากลงลึกหรือไม่ลึกแค่ไหน ติดต่อเข้ามาค่ะ ปีใหม่ยินดีดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนค่ะ คุณลูกค้า